ติดตามกันต่อค่ะในเรื่องของการจัดงานวิสาขปุณณมีบูชา พิธีสรงน้ำพระธาตุยาคูประจำปี 2565 ค่ะ แล้วก็มหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติ วิถีถิ่น วิถีไทย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สืบศิลป์ถิ่นอีสาน อีสานดูดี เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งกำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 13 ถึง 17 พฤษภาคมนี้ค่ะ ที่โบราณสถานเมืองฟ้าแดดสงยาง พระธาตุยาคูค่ะ ที่บริเวณโบราณสถานเมืองฟ้าแดดสงยาง พระธาตุยาคู อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ นายทรงพล ใจกริม ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมกับนายประสบ เรียงเงิน หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรม นายขัตติยา ชัยมณี วัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์ หัวหน้าส่วนราชการ เอกชน ร่วมแถลงข่าวการจัดงานวิสาขปุณณมีบูชา พิธีสรงน้ำพระธาตุยาคูประจำปี 2565 และมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติ วิถีถิ่น วิถีไทย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สืบศิลป์ถิ่นอีสาน อีสานดูดี เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นการบูรณาการการดำเนินงานร่วมกับ ขออภัยค่ะ เป็นการดำเนินการร่วมกันระหว่างจังหวัดกาฬสินธุ์และกระทรวงวัฒนธรรม โดยกำหนดจัดงานขึ้นในระหว่างวันที่ 13 ถึง 17 พฤษภาคมนี้ค่ะ ที่โบราณสถานเมืองฟ้าแดดสงยาง พระธาตุยาคู อำเภอกมลาไสย เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยว กระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก สร้างรายได้แก่ชุมชนของจังหวัดกาฬสินธุ์และในเขตภาคอีสานค่ะ
ค่ะ ภายในงานนะคะ ได้มีกิจกรรมงานสืบศิลป์ถิ่นอีสาน อีสานดูดี พิธีอัญเชิญน้ำสรงพระราชทานค่ะ เพื่อสรงน้ำพระธาตุยาคู นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ชมทะเลทุงจำนวนกว่า 1,600 ต้นค่ะ ชมขบวนแห่เครื่องสักการะพระธาตุยาคูจาก 18 อำเภอนะคะ รำบูชาพระธาตุยาคูค่ะ ซึ่งมีนางรำกว่า 2,290 คนค่ะ การแสดงแสงสีเสียงชุดตุ้มโฮมม่วนซื่นโฮแซวค่ะ และมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมจาก 20 จังหวัด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พิธียกอ้อยอครูหมอลำ นักร้องนักดนตรีจาก 20 จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ การแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนลักษมีสีดาค่ะ การแสดงแบบแฟชั่นผ้าไทยอัตลักษณ์จาก 20 จังหวัดค่ะ กิจกรรมเสวนาทางวิชาการ การสาธิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ซีพอตค่ะ จาก 20 จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ชมชิมช็อปตลาดนัดโบราณ นิทรรศการเฮือนอีสานย้อนยุค 18 อำเภอของจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ และการแสดงศิลปินที่มีชื่อเสียงค่ะ
โอ้นี่ดูจากภาพข่าวนะน้องสุแค่แถลงข่าวนี้ก็ยิ่งใหญ่สวยงามถ้างานจริงนี่ไม่รู้ว่าจะตระการตาขนาดไหน
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะก็เต็มไปด้วยทะเลทุงกว่า 1,600 ต้น
ค่ะ
นางรำอีก 2,000 ชีวิต
พี่สงสัยอยู่อย่างหนึ่งคำว่าฟ้าแดดทรงยาง
ค่ะ
อยากรู้ว่ามีความหมายยังไง เดี๋ยวจะไปงานนี้แล้วจะลองไปสอบถามเจ้าของพื้นที่ดู
ค่ะ
นะคะใครที่สนใจก็อย่าลืมไปเที่ยวนะคะถ้าวันไหนนะคะน้องสุ
วันที่ 13 ถึง 17 พฤษภาคมนี้ค่ะที่โบราณสถานเมืองฟ้าแดด
3
สงยางพระธาตุยาคูค่ะยิ่งใหญ่อลังการทุกปีค่ะต้องไปค่ะพี่เอ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวไปเจอกันในพื้นที่ค่ะแต่วันไหนเรา <laughs> ต้องหาวันว่างไปก่อนค่ะ
ค่ะ